โคตรใหญ่ดูดิแม่งโคตรใหญ่เลยอ่ะมันสิบสี่นิ้วจริงดิเดี๋ยวถ้าใส่เคสจะมันจะหนักขึ้นไหมเนี่ยเฮ้ยมันเบามากเลยอะความกว้างแบบ สุดๆแต่ feel ที่บอกผมกล้าบอกนะใครที่ วันนี้นะครับครูออมมาที่ Comic Avenue นะเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ ก็ ว่าจะมารีวิวตัว อะไรนะ Move Ink นะครับ Move Ink สิบสี่ นะครับ Move Ink Move Ink Pro นะครับ ก็ขับรถมาเลยนะ <laughs> เป็นรีวิวเฉพาะกิจนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะ อยากมาก็มานะครับ แต่ว่าทาง Wacom ใจดีนะ เห็นเขาว่าเตรียมบัตรเตรียมอะไรไว้ให้เข้าฟรีเลยนะครับ Comic ว่าเอา Avenue ครูเข้าฟรีเลยนะ วี ไอ พี จริงๆเลยนะครับ มาถึงงานแล้ว ไม่ได้เอาไมค์มาเสียงดังหน่อยนะ คนเยอะมาก คนคนโคตรเยอะ อ่าดูนะครับ งานนี้นะครับ บางคนจะสงสัยว่าเป็นงานเกี่ยวอะไรนะ เกี่ยวกับ การขายพวกบูธต่างๆนะครับ ของแล้วก็การเอา comic มาขายนะครับ ซึ่งก็จะมีกลุ่ม Circle นะ กลุ่มคนที่สร้างการ์ตูนกันเป็น maker เป็น comicist นะครับ นำมาขายนะทำสินค้ามาขายอะไรมาขายนะ ดูซี่ เป็นงานที่น่าสนใจมากเลยนะนี่เป็น backdrop ของงานนะครับ Comic Avenue นะครับ มี สองวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ใครมาก็ไม่ทันแล้วตัดต่อวิดีโอเสร็จเรียบร้อยนะ ไม่เจองานแล้วนะครับ โอเคบรรยากาศภายในงานนะครับ ก็เออมีนักวาดต่างๆนะครับ เอามาวาดแปะไว้นะครับ วันหนึ่งผมก็อยากจะเอามาแปะเหมือนกันนะ มีคนรู้จักเยอะเลย หลายคนนะที่มาเอางานมาแปะ นะครับ โอ้ถ่ายแบบเร็วๆนะ นี่บรรยากาศภายในงานนะครับ อันนี้ครับบูธ Wacom นะครับ มี wacom cintiq ยี่สิบเจ็ดนะครับน่าจะเป็นยี่สิบเจ็ด Pro เนาะ เออมาให้ลองนะครับ อันนั้นน่าจะเป็น Move Ink เนาะ อ่าเป็น Move Ink นะ ใช้โอ้มันจะยอดฝีมือมาวาดรูปกันนะ ส่วนใหญ่ใช้ เป็นโน้ตบุ๊กนะลำบางเบานะครับ อุ้ยสินค้าเต็มเลยครับ อ่า เดี๋ยวจะเข้าไปขอรีวิวข้างในก่อน อันนี้ไม่ใช่ยี่สิบเจ็ดนะยี่สิบสี่ Pro นะครับ อันเบ้อเร่อเลยครับโหใหญ่มากนู้ยี่สิบเจ็ดนะครับ นี่ Pro Pen สามนะ เห็นหลายคนวาดรูปไว้นะ ขอสักหน่อยเถอะนะ นี่ อ่า อย่างน้อยก็มาละมางานละขอสักหน่อยแล้วกัน ความใหญ่ผมก็รู้สึกถึงความใหญ่ใหญ่มาก ใหญ่แบบโคตรฟินเลย ฟินมากสำหรับคนที่ใช้แบบใหญ่ๆนะปุ๊บนี่ลากอย่างนี้ได้เลยนะครับให้คนอื่นใช้บ้างนะ นี่ตรงนี้มีนี่ด้วย นี่เพิ่งเห็นครั้งแรกนะ นี่ เอาไว้สำหรับหมุนนะ ตัววางปากกานะครับ ใครที่สนใจตัวแบบใหญ่ๆยี่สิบสี่นิ้วยี่สิบ Pro ยี่สิบสี่ Pro นะ อันใหญ่มากดูมือผมดิโอ้ โคตรใหญ่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองตัวอื่นบ้างนะครับเกมนี้มีนักวาดมาครับ มาลองตัวนี้จะเป็น Move Ink สิบสี่นะครับ ใช้เขาเรียกว่ากำลัง test ความสามารถศักยภาพของมันอยู่ ว่ามันลื่นพอไหมใช่ไหม เออจริงๆคนคนจะไม่แน่ใจว่ามันมันจะแบบ ใช้สเกลใหญ่ๆได้ไหมผมสังเกตเวลาว่าหลายคนที่มาลองในในบูธนะครับ อันนี้ขอไม่ถ่ายหน้าแล้วกันถ่ายด้านหลังแล้วกันนะครับเขาจะ test หลักๆเลยคือตวัดเร็วๆนะ แล้วก็ลองเนี่ยลองฟิลเตอร์ดูแบบติดมือไหม นะครับ แล้วก็เออมันเบาไหมบางคนถือนะเอ้แต่ผมดูบางคนถือรู้สึกว่ามันเบาหวิวเลยครับ <laughs> บางมากนะครับ เอออันนี้เป็นอันนี้ตัวนี้จะเป็น Movink สิบสี่เนาะอ่าสามหมื่นสอง นะครับโอ้ราคาดี เป็นที่เขาเรียกเป็นที่เป็นที่ตัดสินใจของนักวาดหลายๆคนว่า เอ้ย อันนี้แม่งถูกกว่าว่ะ อันนี้ใหญ่กว่าด้วย <laughs> นะใช้ Clip Studio เป็นหลักด้วยเนาะโอเค ตัวนี้จะเป็นเป็น Wacom One อุ้ยมันจะออกยาวๆนะ เป็นสิบหกต่อเก้าชาไซนะ ก็เหมาะการพกเอาไว้ดูหนังด้วยผมขอลองนะ ใช้ปากกาเป็น One นะครับ อันนี้ก็เป็นอันที่เอา touch ไม่ได้ โอเค จอเป็นพันแปดสิบ พี นะครับ ตัวนี้ราคาดีเลยนะ ตัวนี้ราคาดี อันนี้ก็ลื่นลื่นดีนะ แต่ว่าไม่ touch ไม่ได้นะ touch ไม่ได้ ต้องต้องมือแตะกับคีย์บอร์ดนะ โอเค อ่า ลื่นอยู่ ใช้เป็นตัวเป็น Wacom One Pen นะ นะ Wacom One Pen ก็สามารถตรงนี้นะ สามารถ custom นะ สามารถใส่น้ำหนักใส่อะไรได้นะ เป็นปากกาแฟชั่นรูปแบบหนึ่งนะ ใช้กับพวก S Pen ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองนิดนึงนิดนึง จืดจืดวาดมี pen นะ เอาจริงๆนะ ตัวนี้ก็ถือว่าวาดค่อนข้างดีแล้วนะ ถ้าต่อให้แบบไม่ได้ ตัวตัวถือว่าค่อนข้างลื่นลื่นไหลเลย เนี่ย ลื่นโอ้โหลื่นลื่นลื่นมากอ่ะตัวนี้ต้องนอกจาก touch ไม่ได้นะก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับบางคนเนาะแต่ว่าสำหรับคนที่ใช้คอมพิวเตอร์นะ คนที่ใช้คีย์บอร์ดเนี่ยจะเหมาะมากโอ้โหใหญ่ใหญ่มาก ผมว่าตัวนี้เป็น ตัวที่อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
หนึ่งสองเก้าร้อยค่ะ
หมื่นสองเก้าร้อยโอ้โหราคาใช้ได้เลยราคาดีหมื่นสองได้สิบสี่นิ้วคิดดูดิอันนี้ใหญ่แล้วมันมันออกไปทางกว้างๆเนาะเน้นกว้างๆก็จะเหมาะไว้ดูภาพยนตร์ได้ด้วยนะอุ้ยมัน จอความรู้สึกดีอ่ะลื่นลื่นลื่นดี นะครับ ก็สามารถวาด นะติดแค่ถ้าถ้าเกิด touch ได้น่าจะเพิ่มมาอีกหมื่นหนึ่งอ่ะหรือห้าพันกว่าบาทนะปากกาเบาๆแล้วก็เนี่ยวาดแบบเนี่ยน้ำหนักเส้นปึ๊บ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 เบาๆนะครับ อืมน้ำหนักเส้น นะครับ ถือว่าทำได้ดีเลย เนี่ยพอผ่อนมือได้โอเคมากนะครับ นี่อันนี้คือตัวที่จะมาตั้งใจมารีวิววันนี้เลยนะครับนั่นก็คือตัว Draw Beyond นะครับ Movink Pro Movink Pro นะหรือ Movink สิบสี่ ก็ได้แล้วแต่คนจะเรียกนะ แล้วก็เข้า Clip Studio เข้าตรงนี้ใหญ่มากโคตรใหญ่ดูดิแม่งโคตรใหญ่เลยอ่ะนะนี่เทียบกับ สิบเอ็ด ที่เคยรีวิวไปดู สิบเอ็ดดิ สิบเอ็ดแค่นี้ เนี่ย สิบเอ็ด มันแค่นี้เองอ่ะเห็นไหม โอ้ จอใหญ่มากอันนี้ผมบอกเลยนะแม่ง iPad Killer เลยอ่ะไหนดูซิผมอยากดูก่อนว่ามีพอร์ตอะไรบ้างตรงนี้มีพอร์ต ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้โอ้ลำโพงนะครับลำโพง นะครับมี ตัวนี้ปุ่มนะครับ ปุ่ม บางมาก แม่งโคตรบางเลย เดี๋ยวก่อนมันบางเท่ากันเลยมั้งเนี่ย เฮ้ยบางกว่าอีกว่ะ เหมือนจะบางกว่าเหมือนหรือไม่ไม่ก็เท่ากันอะเนี่ยโอ้ใครใครถือผมบอกผมบอกเลยนะ มันเป็นมันสิบสี่นิ้วที่ถือมือเดียวแบบเนี่ยดูดูมือผมดิ มันสิบสี่นิ้วจริงดิเดี๋ยวถ้าใส่เคสจะมันจะหนักขึ้นไหมเนี่ยเฮ้ยมันเบามากเลยอะผมว่าน่าจะประมาณหกเจ็ดร้อยกรัมไม่เจ็ดประมาณมาเลยนะตามความรู้สึกผมนะกี่น่าจะประมาณเจ็ดร้อยกรัมเนาะเออ นะครับโอ้ยเบาเบามากถือว่าแบบดีเลยรู้สึกดีนะใครมา login เนี่ย ความกว้างแบบสุดๆนี่โอ้ย layer คือผมบอกเลยนะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องห่วงเรื่องเรื่องไอไอไอเขาเรียกว่าตัว toolbar เลยอะมันมันกว้างมากนะครับ มันกว้างแบบสุดลูกลูกตามากนะครับ เก็บไปนะคือไม่ต้องมาเก็บอะสามารถวาดตรงกลางได้เลยนะเดี๋ยวดูความน้ำหนักน้ำหนักมันดีอยู่แล้วแหละแต่ test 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 เป็นพิธีนะ นี่ดูดูความเร็ว latency ต้องเทียบเวลา test นะต้อง test latency แล้วก็ test นี้ความแรงนะใครใครทดลองอันนี้มัน A อะไรขอขอดูหน่อยนะผมไม่เอา เอ สี่ แน่นอนนะ ผมเอาผมเอา A เอ สาม เลย นี่นี่หมื่นนะหมื่นหมื่นสี่อันนี้คือไซส์ประมาณแบบน่าจะ เอ สอง ถ้า test สามร้อย พี ไอ นี่คือ เอ สอง นะ ดูซิว่ามันไหวไหม ถ้าได้รีวิวละเอียดละเอียดอาจจะ test test แบบพวก layer นะ test พวก layer ละเอียดละเอียดหน่อยนะแต่ว่าความเร็วในการเขียนนี่ขนาดนี้อันนี้ไซส์ เอ สอง นะครับ เอ สอง ก็คือตัว เอ สี่ หนึ่งพันสองร้อย ดี พี หนึ่งพันสองร้อย ดี พี ไอ ก็คือ เอ สอง นั่นแหละ ถ้าพูดผิดขออภัยแรกความเร็วในการวาด เออ มันจะมีนิดนึงนะ เวลาใช้ปากกาพวก Android ต้องให้ไอเนี่ยสูงขึ้นมานิดนึง มันถึงจะจับได้นะ ถ้าเกิดมันใกล้ๆเนี่ยมันจะจับไม่ได้นะ ต้องระวังนะมันไม่เหมือน iPad iPad มีข้อดีคือเวลาแบบขึ้นมานิดนึงอ่ะมันจับได้เลยนะ อันนี้เป็นเป็นข้อจำกัดของแอปพลิเคชันเนาะ เออ เดี๋ยวผมจะลองวาดหมีแผ่น เดี๋ยวผมจะ test อันที่แบบทุกคนน่าจะอยากรู้นะ อย่างเช่นการการใช้เบลอนะว่ามันเร็วไหมนะครับนะอ่ะฟิลเตอร์นะฟิลเตอร์ตรงนี้ ตรงนี้นะฟิลเตอร์ แล้วก็พวกตระกูล blur motion blur อ่ะดูสิไหวไหมไหวไหมไหวไหมนี่นี่โอ้โหยังเร็วอยู่เลยเนี่ยเฮ้ยยังเร็วอยู่ยังเร็วอยู่นะปื๊ดนี่อ่ะขยายสิสเกลขยายนี่ขนาดเปิดหลายไฟล์นะครับ เปิดหลายไฟล์ไฟล์แต่ละอันนี่คือประมาณ เอ สี่ up นะครับ เร็วไหมนี่นี่ เอ สอง นะไฟล์ เอ สอง นะครับนี่ดูสิเฮ้ยยังเร็วอยู่เลย เออแสดงว่า Snapdragon Gen สาม ถือว่าถือว่าผ่านในในเรื่องหนึ่งอันนี้ยังไม่ได้ test หนักๆนะ แต่จริงๆสิ่งที่ประทับใจไม่ใช่ไอความเร็วเท่าไหร่หรอกประทับใจความบางโคตรบางเลยผมว่าหลายคนน่าจะน่าจะรักความเบาของเขาเนาะเอออ่าวางไว้ก่อนเดี๋ยวคนอื่นมา <laughs> คนอื่นมาไอ้นี่ต่อเนาะแต่ไม่มีเว็บแคม <laughs> อันนี้มีเว็บแคมวันนี้ก็มามาแบบมินิรีวิวแค่นี้เนาะเออจะได้รู้ว่าเออมันบางมันเบามาจากของจับของจริงเลย แต่ feel ที่บอกผมกล้าบอกนะใครที่จับอย่างเงี้ยรูปอย่างเงี้ยโคตรฟินเลยอะนะเป็นสากๆนะแล้วก็แบบมีความเซซายอะนะครับ จับติดมือดินะ อันนี้ครับบรรยากาศภายในงานนะครับ โอ้ย ร้านแน่นมาก ประชากรน่าจะหลักพันนะครับ หลายอาจจะถึงถึงหมื่นมาไม่รู้น่าจะหลายพันเลยนะ เป็นงานที่คนสายวาดนะ สายวาดทั้งหลายนะ เป็นปลายทาง เป็นปลายทางของหลายคนเลยที่เอางานมาขาย แล้วก็ร่ำรวย <laughs> ขอให้ร่ำรวยทุกคนนะครับ ก็อยากจะบอกว่าน้องๆคนไหนนะที่แบบเออฝึกวาดรูปก็แบบมีความรู้สึกว่า เอ้ย เราจะวาดไปทำไมอ่ะเราจะหาเงินจากมันได้ยังไงนะ ผมแนะนำให้มางานประมาณนี้เยอะๆนะครับ บอกไว้เลยว่า เฮ้ย กำไรทุกกำไรทุกบูธนะครับ ไม่งั้นเขาไม่มาขายกันหรอกนะครับ ดู ประมาณนี้นะ